人在旅途要相互帮助，就像一对组合。
Lost in Thailand แก๊งม่วนป่วนไทยแลนด์ ภาพยนตร์จีนชื่อดังออกฉายปลายปี 2555 ช่วยปลุกกระแสการท่องเที่ยวแบบปากต่อปาก
孩子是谁？
ชาวจีนจำนวนมากสนใจจะมาสัมผัสบรรยากาศเมืองไทยตามรอยภาพยนตร์ โดยเฉพาะสถานที่ที่ใช้เป็นฉากถ่ายทำในจังหวัดเชียงใหม่
我跟你认识不到24 个小时，没有任何交情，更谈不上朋友。我到泰国来是为了几个亿的合同，你知道吗？
จำนวนนักท่องเที่ยวจีนมาไทยในช่วงปี 2556 จึงเพิ่มอย่างก้าวกระโดด
从现在开始，不要跟我说一句话，OK？
เช่นเดียวกับรายได้จากการท่องเที่ยวภาพรวมเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า
我们在曼谷按照游客路线看一下曼谷的著名景点到底是否值得一逛。第一站大皇宫，
เช่นเดียวกับคลิปวิดีโอ TikTok ของอินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนที่อยู่ไทยมาหลายปี
这里就是由历代泰王居住的地方。进来之后，首先就是皇宫里的寺庙玉佛寺，
รีวิวใช้ชีวิตในไทยท่องเที่ยวกินอาหาร
旁边呢是由18K 金打造的整座塔，
ในคอนเซปต์แม้พูดไทยไม่ได้ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต
寺庙里面就是有名的翡翠玉佛了。
ก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ต
玉佛一年四季都有3套衣服可以替换。
และเชื่อว่ากระตุ้นชาวจีนให้อยากมาไทยได้เช่นกัน
前面这一栋呢，就是5世皇到8世皇。
ก่อนเกิดการระบาดของโควิด -19 นักท่องเที่ยวชาวจีนมาไทยทะลุ 10 ล้านคน
啊，大家要明白啊，
แต่ช่วงที่ไทยกำลังปลุกความเชื่อมั่นเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยว
这3 年啊，泰国对于咱们来说，只不过
กลับเกิดคลิปข่าวลือแก๊งลักพาตัวและขโมยควักไตในไทย
是一个重启的旅游地。
ที่พุ่งเป้าไปที่นักท่องเที่ยวจีน และกลายเป็นไวรัลในสื่อสังคมออนไลน์ของจีน รวมถึงความโด่งดังของภาพยนตร์ Lost in the Stars เมียผมหายในหมู่ดาว พูดถึงคดีอาชญากรรมในอาเซียน และ No More Bets เข้าโรงฉายเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เนื้อหาเกี่ยวกับชาวจีนถูกแก๊งค้ามนุษย์หลอกมาทำงานที่ศูนย์บงการอาชญากรรมแห่งหนึ่ง พาดพิงว่าอยู่ในอาเซียน บางฉากเป็นภาพสถานที่คล้ายประเทศไทย สื่อเหล่านี้ส่งผลต่อความรู้สึกของชาวจีนถึงความไม่ปลอดภัยหากจะเดินทางมาไทย ผนวกกับเศรษฐกิจจีนที่ไม่เติบโตอย่างที่คาด รัฐบาลจีนสนับสนุนให้ชาวจีนเที่ยวในประเทศ ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาไทยหลังเปิดประเทศไม่ถึงครึ่งหนึ่งจากที่คาดหมายเอาไว้ มาตรการวีซ่าฟรีเข้าไทยชั่วคราว 5 เดือนเป็นมาตรการสำคัญที่รัฐบาลหยิบยกมาใช้ เร่งการตัดสินใจของชาวจีนให้เดินทางมาไทย ดีเดย์เมื่อ 25 กันยายน หวังให้ทันวันหยุดยาว 12 วันต้นเดือนตุลาคม นายกรัฐมนตรีเศรษฐาโพสต์ระบุว่ารายงานของ CNN ชาวจีนตอบรับนโยบายวีซ่าฟรี และมีข้อมูลจากผู้ให้บริการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของจีน รายงานว่ายอดจองทริปมาไทยสูงกว่าเทศกาลวันชาติจีนปีที่แล้ว 20 เท่า จองโรงแรมในไทยมากขึ้นถึง 6,220% ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ข้อมูลนี้อาจยังไม่สอดคล้องนักกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทย
ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งช่วงพฤศจิกาก็น่าจะตัวเลขก็น่าจะดีขึ้น จะดีอีกทีหนึ่งผมคิดว่าก็น่าจะต้นปีหน้าเมืองไตรมาสที่3ไตรมาส1เนี่ยของปีหน้านั่นเนี่ย น่าจะดีแต่ก็เห็นผลนะตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่ก็ดี กับปกติอยู่แล้วแหละเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเราไม่ไปทำอะไรไม่มีอะไรกระตุ้นสักอย่างเนี่ย นักท่องเที่ยวก็มาไม่กี่คนหรอก ก็มาที่มาเท่านี้เองแหละ
อย่างน้อยๆทัวร์ฝั่งจีนก็เร่งโหมโปรโมทมากขึ้นและสามารถสื่อสารถึงลูกค้าได้ว่าเที่ยวไทยปลอดภัยสะดวกสบายและวีซ่าฟรีท่ามกลางกระแสข่าวว่าจีนจะหันมาใช้มาตรการวีซ่าฟรีเปิดรับนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นเช่นกัน นายกรัฐมนตรีของไทยเตรียมไปเยือนจีน 16-19 ตุลาคมนี้ภาคเอกชนคาดหวังว่าการหารือกับผู้นำจีนจะทำให้เกิดการผลักดันการท่องเที่ยวร่วมกันขณะเดียวกันยังต้องผลักดันความร่วมมือประเทศอื่นๆที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวไปพร้อมๆกับจีนด้วย